นั่งดูพี่โอเลี้ยงเคี้ยว ขนมตอนนี้ อร่อยไหมอร่อยไหมพี่โอเลี้ยง ถามพี่โอเลี้ยงดิอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม เคี้ยวงับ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  อร่อยมากเลยพ่อ อร่อยมากเลย กินอะไรอ่ะ พี่โอเลี้ยงกินอะไร ถามพี่โอเลี้ยงสิ
กินขนมไหม
กินขนมไงอ๋อกินขนมไง อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่โอเลี้ยงบอกอร่อยมากเลย เขียวใหญ่เลย ส่วนน้องก็ นั่งดู อ้าว เราอยากกินของพี่โอเลี้ยงไหมลูก กินไหม No หมดไหมวันนี้ จะหมดไหมวันนี้ อร่อย
อร่อย
อร่อยเหรออร่อยมาก นั่งดูพับเพียบดูซะอย่างดีเลย <laughs> นั่งดูพี่โอเลี้ยงกินขนม กินขนมเหรอจ้ากินขนมจ้า กินขนมอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่โอเลี้ยง
พี่โอเลี้ยง
จะหมดยังพี่โอเลี้ยง ขอได้ไหมเนี่ยขนมเนี่ย ขอได้ไหมให้น้องได้ไหม ไม่ได้เหรอจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว น้องญานินนั่งดู แบบงงว่าพี่โอเลี้ยงกินอะไร พี่โอเลี้ยงกินอะไร กินขนมนั่นไงอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยไหม ถามพี่โอเลี้ยงดูสิ อร่อยมากเฮ้ เลี้ยง ขี่หลังอีกเอ้ยมึนเอ้ย เจ้าโอเลี้ยงก็กินไป เลี้ยงก็กินยานินก็เอาขี่หลังอีกเอานี่ก็กิน เฮ้ย เฮ้ย แซ่บ แซ่บบ๊ายบายบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบ๊ายบายเลยยานิน ยานินบ๊ายบายนะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยบ๊ายบาย